ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะคะ
ค่ะ
เป็นปีพญานาคประทานทรัพย์
ประทานทรัพย์
เริ่มจากความเชื่อแล้วก็ความศรัทธา
ใช่ค่ะ
ส่วนตัวเลยค่ะ
ใช
แล้วก็เราอยากจะทำรายการที่แนะนำวิธีการ
่ การบูชาที่ถูกต้อง
บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่ถูกต้อง
ใช
แล้วก็ข่อพรแล้วได้ผล
แล้วก็สำเร็จด้วย
แล้วก็สำเร็จด้วย
ใช่
How to เราใช้คำว่า how to ก็คือทำอย่างไร
ค่ะ ทำยังไง
อ่า
ทำอย่างไร
มูยังไงให้สำเร็จ ประทับใจ
ประทับใจทุกทริปเลย
ทุกทริปเลย
ต้องบอกว่าทุกทริปอะไม่ได้มีการเตรียมการอะไรล่วงหน้า มันเป็นความที่แบบเหมือนทุกอย่างมันถูกจัดสรรเนาะพี่โบเนาะ
ใช่
ทุกอย่างออกมาแบบดีครบหมดเลย
ใช่แล้วก็ทุกครั้งที่เราไปก็จะปังมาก
อืม ใช่ อันเนี้ยสำคัญ
ปังปังปังมาก ปีนี้เราได้แบบคลินิก
ธุรกิจคลินิกมา
ธุรกิจคลินิกมา โดยที่แบบได้มาฟรีอ่ะ
เหนือ เหนือความคาดหมายดีกว่า ใช่เซอร์ไพรส์มาก
คือ location แบบแบบที่เราต้องการ เราทำคลินิกความงามอยู่
ใช่ค่ะ
แล้วเราก็กำลังหา
มีแผนจะขยาย
มีแผนจะขยายแล้วก็หาพื้นที่อยู่
ค่ะ
ร้านสวยใหม่อุปกรณ์ครบ
ค่ะ
เราไม่ต้องซื้ออะไรเลยแม้แต่อย่างเดียวอะถ้าเขาแบบ
ค่ะ ใช่
ถ้าเขาบอกว่าเขาเซ้งให้เราห้าล้านเราก็ต้องจ่ายอ่ะ เราก็ซื้ออ่ะ
ใช่ค่ะ
แต่ปรากฏว่าเราได้มาโดยที่
โอ้โฮ
เราไม่ได้จ่ายอะไรเลย
ต้องบอกว่าเซอร์ไพรส์มากเซอร์ไพรส์มากค่ะ
อ่า เซอร์ไพรส์มากก็แบบ ยิ่งก็ถูกรางวัลที่หนึ่งอีก